พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เราเจริญกุศลภาวนามันเดินจงกรม โยมกลับไปบ้านก็เดินจงกรมก่อนเสมอส่วนมากมักง่าย ไม่เดินจงกรมเอานั่งเลยสมาธิจะได้ยาก การกำหนดก็จะช้าล่าช้าเวลาไป ถ้าเราเดินจงกรมเป็นประจำ แล้วก็นั่งเป็นประจำแล้ว ต่อการปฏิบัติมันก็จะได้เพิ่มขึ้น จิตใจจะไม่สู่ที่ต่ำจิตใจมันจะค่อยๆขึ้นไปเหมือนเราขึ้นให้สูงสุด ต้องขึ้นจากขั้นต่ำไปตามลำดับถึงยอดภูเขาได้
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง